สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาจะเก็บ
เราจะไปเก็บ
อะไรผัก
<laughs> ผักค่ะ
ผักนะคะ
ดูซิว่าจะได้อะไรมาบ้างเนาะ
โอเค
โอเค
แล้วเราจะไปดูกันว่ามันจะได้อะไรทุกคนนะคะ
โอเคค่ะ
ไปดูหน่อยว่ามันจะได้อะไร
โอ้ย เออขออย่า
นี่ก็ไม่มี
ขออะไรเราเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยมันแมวเดียเอ้ยอันนี้มันคืออะไร
พี่กันเราสู้เรามือใครใส่หน้าเลยมันตายเหรอ
嗯。
เออซอแต่หน้าอย่า
ไม่ต้องไปดูอะไรอ่ะ
ว่าพี่โดพี่โดพาพาไปไหน
พาไปไหน ไป
嗯，他不不说。
ไม่ต้องอันเนี้ยของใครอ่ะมันมันละกอความ
Mọ rằng qua bộ mà cô ấy cũng bị破坏个是早回到了，我有呀，
พูดเนี่ย
我用嘛个户外有个，
เออมาเบอร์ก็จะเจ๋เนาะ
哦，这，
อ้าว
我要打跑啊，打过去了，我来等了，
แล้วคนนะ
我哥哥要要八个，我给他跑五个，你说话还要说话差不多，
เล่นเรื่องกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยวิบอลเนี่ยไม่ใช่เนี่ย
我。你过去了跑我不，
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวบ้างอ่ะ
我对了，好好的，
ลูกไม่พอ
โอ้พี่
动了两个，
เอ็น เออเดี๋ยว
马上过去好，啊对的，
โอ้เลยค่ะพี่โอเด
嗯，
นี่ไงนี่ลูกขาเห็นไหม
嗯，
พี่เทไปอ่อนเนี่ยเหรอ
不是，
เนี่ยแถวเนี่ยได้ไหมเอ้ยโอเคเด้อ
不是，我那么个干事情就是，
เนี่ย
这二个人么？
อีโอเคไหมลูกพี่พี่เทได้เดินนั่งกัน
嗯，对，
อันนี้เนาะอ่ะ
เฮ้ยตู้ได้
เออนึกเทแล้วเขาเห็นเนาะ
这个，
ดูคุณดู
这这啊，
เออ
你这个是，
มันบอกกันเป็นประเทศละ
คือควายนี่ดิ
嗯，
อืมพี่ดองนู่นแหละแต่
嗯，动来了，
ตอนนั้นเลยเนี่ยคนดิมีอีกไหม
我是吧？我是吧？我我过个，
เออเดี๋ยวสู้ดักโลยังเนาะไปกว้างมา
我那个卡，
หรอโอ้เลยเหรอ
我是路卡卡，
พิมพ์แล้วค่ะโอ้เดี๋ยวไล่พิมพ์แล้วไม่แล้วแหละพิมพ์แล้วท่านโอ้เดี๋ยว
我看看也我，
อ่า
我要看这个，看看，我我也我。
ลูกไม่พอไหมอ่ะแล้วจะให้บอกเลย
ฮะ ไหน อ๋อ
บอกนี่มันเล็กอยู่นะ
อ่า ได้อยู่เหรอไหนตรงกลางเลยไม่ต้องแหวกเข้าไป
มันแดดไม่ได้หรอ
อืม
ดูมันแดดไม่ได้
ได้แล้วค่ะทีนี้
เพราะสีนั้นล้นละ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวก้าวเข้าทีเออ
ต้นนี้หรอ ลุยหรอ
เออ
จ้าไอ้ไม่ได้เลย
ได้เรียงไหนดูสิ
ไม่ได้เลยอ่ายังไง
เอามา
อืมได้แล้ว
ไหนดูสิ เก่งจังเลย โอ้โหหน้าตัวน้องค่ะแม่
นี่ค่ะซ่านี่นะคะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอ้ย
พี่กำลังเก็บถั่วนะคะ ทุกคนเอาไปต้มกันนะคะ แล้วก็เจอกล้วยด่างเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็ต่อ
ค่ะ
มีหัวกะทิ
อะไรลูก
น่ะกูจะจับพื้นพูดละ
เออใช่ไงใช่แล้วดูเนาะ
พอโดนด้วย
ต้นกล้วยด่างนะคะ ฟรีค่ะ อยู่ในป่านะคะใครอยากได้ก็มาเอานะคะ นี่ฟรีๆเนาะจ้าดอกดูแต่ได้
มาใส่
มาระ มาระอาคมเอง
มันมาต่อให้เดี๋ยวพี่ด้วยได้
เดี๋ยวพี่โดกจิสะ
เนาะ
เออ
โอ้เดี๋ยวไปเลย
Asa apa pun anu nah.
ไม่ตัวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทีนี้นี่ไงมะละกอไงอะ
ต้นเตี้ย มีลูกแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า
แค่นี้เดียวเองมันมีลูกแล้วอ่ะตอนนั้นมันเล็กอยู่นะคะทุกคน
ไปไปยัง
ฮะ
ที่เขาอยา.